วิธีสร้างธุรกิจเครือข่ายให้สมหวังมั่งคั่งยั่งยืน การสร้างธุรกิจมีอยู่ 3 ขั้นตอนพื้นฐาน เรามักหยอกกันขำๆว่าทำอันนี้ต่อด้วยทำอันนั้น ขั้นที่ 1 เปิดบทสนทนาเป็นเจ้าของชีวิตตนเองกับเพื่อนๆ ซึ่งหมายถึงมีเวลา มีเงิน ทำงานตามใจรัก เติมสุข สนุกกับการใช้ชีวิต ยื่นนามบัตรให้พวกเขาอ่านข้อความ 45 วินาที เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าทำอันนี้ ขั้นที่ 2 หลังจากที่พวกเขาอ่านข้อความ 45 วินาที และตอบตกลงอยากรับข้อมูลเพิ่ม ให้พวกเขายืมหนังสือและแนะนำให้พวกเขาอ่าน 4 บทแรกก่อน ถ้าท่านบอกพวกเขาให้อ่านหนังสือทั้งเล่ม หนังสือจะถูกวางไว้อยู่บนชั้น และพวกเขาจะกลับมาหยิบมันอีกครั้งเมื่อถึงเวลาเหมาะๆ ถ้าท่านบอกให้พวกเขาอ่านแค่ 4 บทแรก พวกเขาจะมองไปที่เนื้อหาอันน้อยนิด และคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาประมาณ 10 หรือ 15 นาที คนส่วนใหญ่จะอ่าน 4 บทแรกจบในทันที หลังจากที่พวกเขาอ่านหนังสือ พวกเขาก็จะรู้จริง หรือเข้าใจธุรกิจนี้ เราจะพูดอีกอย่างว่า พวกเขารู้วิธีขับแล้ว เมื่อท่านให้พวกเขายืมหนังสือ เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าทำอันนั้น สุดท้ายขั้นที่ 3 หลังจากที่พวกเขาอ่านหนังสือและรู้แล้วว่าขับอย่างไร ตอนนี้พวกเขาก็จำเป็นต้องมีพาหนะ พวกเขาจำเป็นต้องมีบริษัท สินค้า และแผนการตลาด ท่านจะแสดงให้พวกเขาเห็นพาหนะโดยไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมาก่อนเลยได้อย่างไร ผู้อุปถัมภ์ของท่านจะทำสิ่งนี้แทนท่าน นั่นหมายพบปะกับผู้มุ่งหวัง พร้อมกับผู้อุปถัมภ์ของท่าน ทานอาหารร่วมกัน หรือจะคุยโทรศัพท์ 3 สาย หรือจะให้ผู้มุ่งหวังเข้าไปดูเว็บไซต์ของบริษัทท่านก็ได้ และเมื่อพวกเขาร่วมโทร 3 สาย และเกิดมีคำถาม ให้บอกผู้มุ่งหวังว่าผู้อุปถัมภ์ของท่านจะอธิบายทุกอย่างแทนท่าน ในขณะที่ผู้อุปถัมภ์กำลังอธิบายสิ่งต่างๆ ท่านก็อยู่ในสาย ร่วมฟังและกำลังเรียนรู้ไปด้วย ภาคผนวกขอไข่ เราสามารถแสดงให้ท่านเห็นได้ว่าทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จของท่านขึ้นอยู่ที่ท่าน ผู้ที่ประสบความสำเร็จและผู้ที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในแวดวงการตลาดเครือข่ายทั่วโลก ต่างก็ตื่นเต้นกับระบบนี้ สละเวลาไม่กี่นาทีสำรวจความประทับใจและคำชื่นชมจากนักการตลาดเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จ ผมพอล แชทเวย์ คุณอาจจะได้รับหนังสือเล่มนี้มาจากเพื่อนของคุณ ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณกำลังได้รับเอกสิทธิพิเศษ เพราะว่าเพื่อนของคุณเข้าใจถึงสิ่งที่คุณปรารถนา และเพื่อนของคุณก็อยากจะแบ่งปันแรงบันดาลใจที่ได้จากหนังสือเล่มนี้กับคุณ ทำอย่างไรกับหนังสือเล่มนี้ คุณจึงจะได้รับประโยชน์มากที่สุดจากการลงทุนของคุณ จงเรียนรู้จากผู้ที่กำลังใช้ระบบนี้ทำงานให้กับ downline ของเขา กลุ่มของดอนและแนนซี่ตอนนี้เติบโตมากกว่า 800,000 คน ด้วยการศึกษาหนังสือเล่มนี้ คุณจะสามารถใช้ระบบที่ลอกแบบง่ายๆนี้กับโปรแกรมธุรกิจ MLM ใดๆก็ได้ เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณและเปลี่ยนชีวิตของสมาชิกในทีมของคุณ ผมชื่อเจฟ เฟกิน ขอ3คำเพื่อใช้อธิบายตัวช่วย สู่ความมั่งคั่งยั่งยืนของดอน ดี เด่น โดน กุญแจหลักสำคัญที่สุดในการสร้างองค์กรให้เติบโตแข็งแรงก็คือ ระบบที่มีโครงสร้างง่ายๆ ทุกคนสามารถนำไปใช้ลอกแบบได้สบายๆ ข้อมูลที่บรรจุอยู่ในหนังสือของเฟียนล่านั้นเข้าใจได้ง่าย เรียนรู้ฝึกหัดได้ง่าย และสอนกันได้ง่ายๆ ด้วยการส่งมันไปให้อีกคนได้อ่าน มันคือทองแท้ และทุกคนผู้ที่ซีเรียสกับการสร้างธุรกิจจำเป็นต้องมีติดบ้าน ฉันชื่อคลอเดียจากประเทศเยอรมนี หนังสือของดอนเฟียนล่าเป็นข้อต่อที่ขาดหายไปในการตลาดเครือข่าย ผู้จำหน่ายโดยมากมักจะไม่ทราบว่าต้องทำอะไรบ้าง และเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าควรพูดแค่ไหนอย่างไร บ่อยครั้ง พวกเขาจึงมักพูดมากเกินไป และกลับพูดชักชวนให้รู้สึกต่อต้านธุรกิจนี้ หนังสือการนำเสนอ 45 วินาที จะบอกคุณอย่างตรงไปตรงมาว่า คุณต้องทำอะไรบ้าง และคุณควรจะพูดอย่างไร แค่เดินตามสิ่งที่ดอนและแนนซี่พูดไว้ เรียนรู้ ฝึกหัด และอย่าละทิ้งความพยายามไว้กลางทาง คุณจะได้เห็นองค์กรของคุณเจริญเติบโต หนังสือเล่มนี้เป็นตำนานอมตะ มันจะนำทางพาคุณเดินไปทีละขั้นทีละตอนสู่ชีวิตดีๆ ตามสไตล์ของคุณเอง ผมจิมมี่ สมิธ เมื่ออายุ 60 ปี ผมเพิ่งถูกแนะนำให้รู้จักกับการตลาดเครือข่าย เพื่อนคนหนึ่งเชิญผมไปที่งานประชุมหนึ่ง และให้หนังสือการนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณแก่ผม ผมอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำอีก ผมหลงเสน่ห์ตัวเลขก้าวกระโดดอย่างหมดใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มทำ ผมเข้าใจหลักการลอกแบบอย่างถูกต้อง และตระหนักว่าผมสามารถทดแรงตนเองได้ ด้วยการสอนให้อีกคนหนึ่งมีความสามารถทำเป็น ผมรู้ว่าด้วยการบอกเล่า แบ่งปัน และการสอนคนอื่นๆ ให้รู้เหมือนที่ผมรู้ ผมจะสามารถสร้างดอกผลรายได้ไว้เก็บกินนานๆ ผมตื่นเต้นกับรายได้ลักษณะนี้ 14 ปีถัดมา หลังจากทำงานกับบริษัทการตลาดเครือข่ายมาแล้ว 5-6 บริษัท ลงท้ายผมก็ได้พบกับบริษัทหนึ่งซึ่งจะจ่ายให้ผมลึกไม่จำกัดชั้น นี่แหละบริษัทในฝันของผม พ้นจากความรู้เรื่องตัวเลขและการนำเสนอ 45 วินาที ตอนนี้ผมอายุ 85 ปี ผมได้บรรลุความสำเร็จทางการเงิน ไกลเกินกว่าที่ผมเคยฝันไว้สูงสุด โดยการบอกเล่าแบ่งปัน และสอนสิ่งที่ผมได้ฝึกหัดเรียนรู้มาก่อน ผมสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้ไปถึงฝั่งฝันของพวกเขา ขอยกย่องชมเชยดอนเฟียลล่า และหนังสือการนำเสนอ 45 วินาทีของเขาด้วย ผมจะซาบซึ้งขอบคุณถึงสิ่งที่ดอนได้สอนผมไว้เสมอและตลอดไป ผมชื่อโจริก บางครั้งคุณอาจจะอ่านหนังสือ How to ต่างๆ แล้วคุณก็จะรู้ว่าทำสิ่งนั้นอย่างไร หรือจะทำสิ่งนี้อย่างไร อาจจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นกว่าคนอื่นๆ นิดหน่อย แต่การจะหาหนังสือสักเล่มที่ทำได้เหมือนหนังสือการนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ หนังสือเล่มนี้ยืนหยัดถูกทดสอบมายาวนาน และยังคงใช้การได้ดีอยู่จนทุกวันนี้สำหรับใครก็ได้ที่ประสงค์อยากจะมีโอกาสที่ดีที่สุด เพื่อเข้าใจและประสบผลสำเร็จในการตลาดเครือข่าย ตามจริงแล้วหนังสือชุดทั้งหมดของผู้แต่ง ดอนและแนนซี่เฟลล่า ไม่ใช่แค่ช่วยคนให้เข้าใจและประสบผลสำเร็จในการตลาดเครือข่ายเท่านั้น แต่พวกมันยังเป็นตัวช่วยที่จำเป็นตลอดเส้นทางสู่ชีวิตที่ดีที่สุดของพวกเขา ผมแดเนียลชวาร์ตถ้าคุณให้ระบบของดอนและแนนซี่แก่เด็ก 8 ขวบ เด็กๆก็สามารถทำได้ จะมีอะไรอีกเหรอที่จะง่ายกว่านี้ได้อีก แค่ถามว่าคุณชอบท่องเที่ยวไหม ชอบวันพักผ่อนสบายๆหรือเปล่า คุณอยากรู้วิธีเพิ่มวันหยุดสนุกๆไหม และแถมยังทำเงินได้อีก โดยที่คุณไม่ต้องขาย ดอนและแนนซี่เฟลล่าได้รวบรวมทั้งหมดไว้เป็นเครื่องมือสุดวิเศษ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีกับคนใหม่ๆของคุณ เพื่อดึงพวกเขาให้ลุกขึ้นออกวิ่งอย่างรวดเร็ว วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะรักษาคนคนหนึ่งให้ยังคงอยู่ในธุรกิจการตลาดเครือข่ายของคุณ ก็คือจงทำให้แน่ใจว่าพวกเขากำลังทำเงินได้เร็วอย่างที่พวกเขาหวัง และพวกเขาจะไม่ถอดใจหรือไม่รู้สึกเซ็ง ให้หนังสือการนำเสนอ 45 วินาทีซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณแก่พวกเขา นี่เป็นวิธีรับประกันว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จ ผมชื่อโรเบิร์ต บัตวิน ผมได้ใช้ความรู้ความเข้าใจที่ผมได้รับมาจากเครื่องมือของดอนและแนนซี่เฟลล่าทำเงินมาแล้วเป็นล้านล้านดอลลาร์ในการตลาดเครือข่าย หนังสือและเครื่องมือช่วยเหลืออื่น ๆ เข้าใจง่าย ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ มันกำลังช่วยให้ผู้คนเข้าใจธุรกิจนี้ และผมได้พบว่าเมื่อใดที่คนเข้าใจ MLM จริง ๆ พวกเขาจะกระทำการอย่างเหมาะสมเพื่อคุ้มครองความสำเร็จของพวกเขาไว้นานๆ ฉันโลเรนโรบิน การนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ เป็นหนึ่งในหนังสือ How to เล่มแรก ๆ ที่ฉันอ่านเมื่อตอนที่ฉันเข้าร่วมกับอุตสาหกรรมการตลาดเครือข่าย มันโดนใจฉันอย่างจัง ฉันซื้อทันที 50 เล่ม และส่งพวกมันให้ทั้งผู้มุ่งหวังและผู้จำหน่ายใหม่ ขอบคุณดอนเฟียลล่า ฉันเชื่อจริง ๆ ว่า หนังสือเล่มนี้ทำให้ฉันได้เล่นบทบาทที่มีนัยยะสำคัญ เป็นคนแรกของบริษัทที่ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของแผนการจ่ายเงิน ด้วยเวลาสั้นๆ เพียง 5 เดือน ผมชื่อเบอริล โวกอายุ 84 ปี ผมเป็นกูรูด้านการตลาดให้ความสนใจการตลาดเป็นพิเศษเพื่อให้โลกเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ ผมรู้สึกประหม่าเมื่อถูกแนะนำให้รู้จักกับดอนเฟียล่า อัจฉริยะและผู้แต่งหนังสือการนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ นับว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งในแวดวงการตลาดเครือข่าย ซึ่งโลกได้ประจักษ์แล้ว และได้ทำให้ดอนเฟียล่ากลายเป็นตำนานอมตะ ขอพระเจ้าประทานพรให้แด่คุณดอน พวกเรารักคุณและติดหนี้คุณ เวลาที่เหลืออยู่จะเป็นชีวิตที่ดีที่สุดของพวกเรา ฉันแอนเดรียวาร์ดฉันอยู่ในการตลาดเครือข่ายมา 10 ปีแล้ว การนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ หากจะกล่าวว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดในด้านนี้ เท่าที่ฉันเคยอ่านมา ถือว่ายกย่องกันน้อยไป ขอบคุณดอนเฟียล่าที่สอนให้รู้ว่าจะสร้างความสำเร็จด้วยวิธีง่ายๆได้อย่างไร ผมแดนนี่ โฟริโอ ผมเริ่มในการตลาดเครือข่ายด้วยอายุเพียง 17 ปี ผมโชคดีพอที่ได้ถูกสอนพื้นฐาน MLM ซึ่งในขณะนี้การฝึกสอนนี้รู้จักกันดีในชื่อ การนำเสนอ 45 วินาที ประสบการณ์ของผมและคนอีกเป็นพันๆคนในองค์กรของผม คือหลักฐานการใช้ชีวิตบนความสำเร็จ ขอให้ผมได้แสดงความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณอย่างจริงใจ ต่อดอนและแนนซี่เฟลล่าสำหรับผลงานอันชาญฉลาดของทั้งคู่ที่มอบไว้ให้แด่อุตสาหกรรมการตลาดเครือข่าย คุณทั้งคู่สามารถเปลี่ยนชีวิตของผมให้ดีขึ้นไปตลอดกาลผ่านงานสอนของคุณ ตอนนี้ผมมีความสุขกับชีวิตหนึ่ง กับบ้านที่เคยฝันไว้ กับรถในฝัน อิสระทั้งเงินและเวลา สุดท้ายนี้ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่า ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของชีวิตตนเองแล้ว ผมไมเคิลกรีโค ผมอยากจะบอกว่าหนึ่งในหนังสือฝึกสอนการตลาดเครือข่ายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก คือหนังสือของดอนเฟียล่า ชีวิตเป็นของคุณ การนำเสนอ 45 วินาทีซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ นำเสนอทุกสิ่งให้กับทุกคน ทั้งผู้ที่กำลังก้าวเข้ามาเป็นนักการตลาดเครือข่ายหน้าใหม่ หรือผู้ที่กำลังทำเงินเป็นล้านล้านดอลลาร์อยู่แล้วในอุตสาหกรรมนี้ ถ้าคุณเป็นคนจริงจังกับความสำเร็จใดๆก็ตามในการตลาดเครือข่าย คุณจะไปได้ไม่ไกลนัก หากขาดหนังสือของดอนเฟียล่า Question and Answers with Don and Nancy Faila อะไรคืออุปสรรค ความท้าทายที่จะได้พบเจอณช่วงเริ่มต้นทำการตลาดเครือข่าย อคติที่เกิดมาจากความไม่เข้าใจธุรกิจนี้ เป็นตัวขัดขวางกันท่านให้ห่างจากความสำเร็จ คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าจะสร้างธุรกิจนี้ได้อย่างไร พวกเขาคิดว่าพวกเขาต้องพูดเยอะขายเก่ง พวกเขาคิดว่าพวกเขาต้องคล่องแคล่วพูดจากับคนไม่รู้จักหรือกับคนแปลกหน้า พยายามขายบางสิ่งที่คนคนนั้นไม่ต้องการหรือไม่จำเป็นต้องมี ซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิด ผิด ผิด ถ้าท่านคิดว่าท่านต้องออกไปพูดขายของ ท่านจะไม่ก้าวเท้าเข้ามาทำธุรกิจนี้ เพราะท่านอาจจะรู้โดยสัญชาตญาณว่าต้องติดต่อสัมพันธ์กับคน 95% ที่ไม่ฝักใฝ่ขายตรง เพื่อนๆ และญาติๆที่มีทัศนคติลบก็อาจจะทำให้หมดกำลังใจ แล้วทำไมพวกเขาจึงคิดลบ เพราะว่าพวกเขาไม่เข้าใจ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทาย ท่านต้องอดทน การสร้างองค์กรต้องอาศัยเวลา กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ดอน อะไรบันดาลใจให้คุณเขียนหนังสือการนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ 10 ปีก่อนหน้าที่เราจะออกหนังสือ เราจะนั่งลงกับคนใหม่ และสอนบทฝึกสอนต่างๆ ซึ่งต่อมาถูกเรียกขานว่าการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก เราจะอยู่กันในร้านอาหาร และวาดรูปภาพต่างๆ บนกระดาษเช็ดปาก จะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าจะถูกขัดจังหวะมากน้อยแค่ไหนด้วย เมื่อเราอธิบายจบ พวกเขาก็จะเข้าใจความเป็นไปได้ของการตลาดเครือข่าย ต่อมาเราจึงอุปมาอุปไมยว่า ตอนนี้พวกเขารู้วิธีขับแล้ว เราประสบความสำเร็จมากกับการทำธุรกิจด้วยวิธีนี้ เราจะไม่ปล่อยให้คนใหม่ๆของเราออกไปพูดถึงธุรกิจนี้จนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าขับอย่างไร หลังจากนั่งอธิบายเองอยู่ 10 ปี ผมเองก็เบื่อหน่าย หมดไฟ และเหนื่อยมาก วันหนึ่งผมจึงเปิดเทปทำการนำเสนอให้คน 14 คนฟังพร้อมๆกัน และเทปนั้นก็ไปอยู่ในมือบริษัทต่างๆ เนื่องจากผมไม่ได้เอื้อนเอ่ยถึงบริษัทที่เรากำลังเข้าร่วมอยู่ ภายใน 3 เดือน เทปก็ถูกขายไปกว่า 10,000 ตลับ และจากเทปนั้นหนังสือก็ถูกเขียนขึ้น ปัจจุบันชื่อว่าการนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ขายไปแล้วกว่า 7 ล้านเล่ม แปลแล้วกว่า 20 ภาษาทั่วโลก ทำไมหนังสือของคุณจึงให้แรงบันดาลใจกับผู้คนได้มากมายเช่นนั้น เพราะว่าเมื่อพวกเขาอ่านหนังสือจบ พวกเขาก็จะเข้าใจการตลาดเครือข่าย พวกเขาจะตระหนักได้ว่าใครก็ตามที่ต้องการอะไรก็ได้สักอย่างจริงๆ จะสามารถทำธุรกิจนี้ได้ โดยไม่ต้องพูดพล่าม ขยันเสนอสินค้า สำหรับคนที่กำลังคิดจะลาออกจากงานประจำเพื่อเข้ามาทำการตลาดเครือข่ายเต็มตัว คุณอยากจะแนะนำอะไรกับคนเหล่านี้บ้าง ผมไม่เคยแนะนำให้พวกเขาลาออกจากงานเพื่อเข้ามาทำการตลาดเครือข่าย ธุรกิจนี้จะคล้ายกับการสร้างตึกสูงขนาดใหญ่ ก่อนที่ท่านจะได้เห็นตึกเป็นรูปเป็นร่าง ท่านจะต้องขุดลึกวางรากฐาน และในการตลาดเครือข่าย ท่านจะไม่เห็นรายได้ก้อนโต จนกว่าท่านจะสร้างรากฐานไว้ดีแล้ว การสร้างคนฝึกนิสัยต้องใช้เวลา พวกเขาจึงไม่ควรรีบลาออกจากงานประจำจนกว่าพวกเขาจะมีเงินสะสมอย่างน้อยพอใช้จ่ายไปได้อีก1 ปี และมีรายได้เสถียรต่อเนื่อง ชดเชยเงินเดือนจากงานประจำได้แล้ว จากประสบการณ์ของคุณ คุณจะอธิบายความหมายที่แท้จริงของการตลาดเครือข่ายว่าอย่างไร การตลาดเครือข่ายคือวิธีการเคลื่อนสินค้า บริการ จากผู้ผลิตตรงไปถึงมือผู้บริโภค เงินทั้งหมดที่โดยปกติมักต้องจ่ายให้พ่อค้าคนกลาง และบริษัทโฆษณาก็จะถูกนำมาแบ่งจ่ายให้แก่ผู้จำหน่ายตามแผนการตลาดบอกต่อ และเนื่องจากท่านสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้ไม่จำกัด ด้วยเงินทุนและเวลาเล็กน้อย นี่จึงเป็นโอกาสอันงดงามที่ท่านจะได้เป็นนายตัวเอง ได้สร้างชีวิตในแบบที่ท่านปรารถนา แนนซี่ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเข้าร่วมการตลาดเครือข่าย ฉันต้องการอิสระ ตอนนั้นฉันทำงานอยู่ในบริษัทระดับโลกแห่งหนึ่ง แต่ฉันอยากจะไปทัวร์นาเมนต์เทนนิสรอบโลกกับสามี ดูลูกชายแข่งเทนนิส ตอนนี้ฉันทำเงินได้มากกว่าเมื่อตอนที่ฉันเคยเป็นลูกจ้าง และฉันกำลังทำงานน้อยมาก เวลาโดยมากใช้ท่องเที่ยวรอบโลกกับสามี กำลังทำให้ชีวิตผู้คนเปลี่ยนไปอยู่บนทางที่สร้างสรรค์ ทำไมจึงมีผู้หญิงเข้าร่วมการตลาดเครือข่ายมากกว่าผู้ชาย แขกรับเชิญที่เข้าเรียนกับเรามีอัตราส่วนผู้หญิง 60% และผู้ชาย 40% เพราะว่าการตลาดเครือข่ายคือธุรกิจของการสอนและใส่ใจความสัมพันธ์ ซึ่งผู้หญิงจะทำได้ดีกว่าผู้ชาย ผู้หญิงที่เข้าร่วมในการตลาดเครือข่ายส่วนใหญ่ แต่งงานแล้วหรือเป็นโสด ความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราเอง จะแต่งงานแล้วหรือจะเป็นโสดก็ไม่ได้แตกต่างกัน มีอยู่หลายกรณีที่ผู้หญิงเข้ามาร่วมก่อน และเมื่อเธอเริ่มทำเงินได้มากกว่าสามี สามีก็ไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้ พวกเขาจึงสามารถมีชีวิตตามแบบของพวกเขา มีเวลา มีเงิน มีสุขภาพแข็งแรง คุณจะให้คำแนะนำอะไรบ้างกับคุณแม่ประจำบ้าน พวกเขาควรคิดถึงการตลาดเครือข่ายไหม ควรนำไปพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าการตลาดเครือข่ายจะให้โอกาสพวกเขามี Passive Income เป็นรายได้พิเศษที่สวยงามยิ่ง พร้อมกับได้เลี้ยงดูลูกๆไปด้วย เพราะธุรกิจเครือข่ายใช้เวลาน้อยกว่างานปกติมาก แต่กลับทำเงินได้มากมาย ในฐานะผู้หญิง คุณต้องพบเจออุปสรรคอะไรบ้าง และคุณชนะความท้าทายเหล่านั้นอย่างไร ถ้าไม่มีอุปสรรคเลยในการตลาดเครือข่าย เมื่อท่านใช้เครื่องมือเป็น และมีทีมงานเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือทำงานผ่านคู่มือฝึกหัดทำธุรกิจเครือข่ายร่วมกับท่าน ทั้งหมดที่ท่านต้องทำก็แค่แจ้งให้พวกเขาช่วยท่าน ท่านจะไม่ได้ทำงานเพียงลำพังคนเดียว เพราะว่าท่านมีทีมงานคอยสนับสนุนส่งเสริมท่านอยู่ ไม่ว่าท่านจะโชคดีเกิดมาเป็นลูกคนมีเงิน หรือได้แต่งงานกับคนฐานะดี หรือเข้าร่วมสร้างธุรกิจเครือข่ายแล้วร่ำรวย ความโชคดีมิได้ต่างกัน เกี่ยวกับผู้เขียนและหนังสือชุดชีวิตเป็นของคุณ การนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ขับพาหนะอย่างไร ถ้าท่านยังทำธุรกิจเครือข่ายไม่เป็น หรือยังทำไม่สำเร็จ ขอให้ท่านเริ่มก้าวแรกด้วยการอ่านหนังสือ The World Best Selling การนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ Number One Network Marketing Guide แปลไว้แล้วกว่า 23 ภาษาทั่วโลก การนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ คือแกนหลักเบื้องหลังระบบ ดอนและแนนซี่เฟลล่าได้สร้างสรรค์เครื่องมือฝึกสอนการสร้างเครือข่าย ซึ่งจะนำพาท่านไปบนเส้นทางที่เรียบง่าย เป็นธรรมชาติ ลงตัวกับตารางงานทุกแบบ ใช้ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ทั้งคู่มีองค์กรขนาด 800,000 คน และยังขยายเพิ่มขึ้น เกือบ 98% ของคนในองค์กรมาจาก downline ติดตัว 4 คนแรกเริ่ม และกว่า 90% ขององค์กรอาศัยอยู่ห่างออกไปเป็นพันๆไมล์จากบ้านของทั้งคู่ในแคลิฟอร์เนีย คนเหล่านั้นอาศัยอยู่ในยุโรป พวกเขาไม่ได้อ่าน พูด เข้าใจ หรือใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำ หนังสือของเขาจะอธิบายว่าพวกเขาสร้างองค์กรขนาดใหญ่นั้นได้อย่างไร และส่วนที่ดีที่สุดก็คือ คุณก็สามารถทำได้อย่างพวกเขาด้วยเช่นกัน สำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธีสร้างองค์กรขนาดใหญ่ ให้ประสบผลสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืน ความรู้เหล่านี้สำคัญและจำเป็นต้องเข้าใจ นานหลายปีมาแล้ว ดอนเฟียล่าพบว่าตัวเขาเองกำลังเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงกับผู้มุ่งหวังหน้าใหม่ อธิบายหลักการพื้นฐานต่างๆ กุญแจสู่ความสำเร็จในการตลาดเครือข่าย และกำลังสอนพวกเขาให้รู้วิธีทำให้ตัวของพวกเขาเองประสบความสำเร็จ โดยการสอนให้คนอื่นๆทำได้เหมือนกับที่ดอนทำได้ ระหว่างการสอนหลักการเหล่านี้ ซึ่งดอนเรียกว่าการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก Napkin Presentation ถึงแม้ว่าจะพยายามลดเวลาที่ต้องใช้ในการสอนหลักการพื้นฐานที่ว่านี้ลงแล้วก็ตาม มันก็ยังคงใช้เวลานานนานนานอยู่ดี จะว่ากันไปแล้ว สิ่งที่น่าจะสำคัญยิ่งกว่าก็คือ มันลอกแบบได้ค่อนข้างยาก ผู้มุ่งหวังของเขาไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถอธิบายการนำเสนอยาวๆเหล่านี้ได้คล่องแคล่ว เหมือนอย่างที่ดอนและแนนซี่บรรยายได้ เขาจึงลองหาดูว่าจะสร้างธุรกิจด้วยวิธีที่ดีกว่าเดิมได้ไหม ในปี 1981 ดอนก็นั่งลงจรดปากกาบนกระดาษ อธิบายการนำเสนออันโด่งดัง ซึ่งได้รับการขนานนามว่า 10 บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก 10 Napkin Presentations ณ ตอนนี้ในวงการนักสร้างเครือข่าย หนังสือขายดียอดนิยมเล่มนี้ถูกรู้จักในชื่อ การนำเสนอ 45 วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ The 45 Second Presentation That Will Change Your Life หนังสือได้ถูกปรับปรุงรูปแบบและเนื้อหาให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้เหมาะสมกับธุรกิจในศตวรรษที่ 21 หนังสือเล่มเล็กๆของเฟียล่าจะพาคุณสู่ชีวิตอิสระได้อย่างไร หนังสือชุดชีวิตเป็นของคุณ Own Your Life Series เขียนโดยดอนและแนนซี่เฟียล่ากระเทาะเปลือกที่ไม่จำเป็น คงไว้แต่แก่นวิธีสร้างองค์กรการตลาดเครือข่าย ที่จะพาคุณเก็บเกี่ยวผลกำไรยั่งยืน หลักการสร้างผู้นำได้ถูกทดสอบ และถูกพิสูจน์มาแล้วหลายทศวรรษ มีหลักฐานมากมายจากผู้อ่าน ณ ปัจจุบันที่ร่ำรวยมั่งคั่ง ด้วยการนำหลักการในหนังสือไปประยุกต์ใช้ บางส่วนยังได้กล่าวชื่นชมขอบคุณไว้ในหนังสือด้วย หนังสือของดอนเฟียล่าทำให้ความสำเร็จใกล้แค่เอื้อม ดอนได้กำจัดความยุ่งยากซับซ้อนทั้งหมดออกไปจากการตลาดเครือข่าย และจะแสดงให้คุณเห็นทีละขั้น ทีละตอน ว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ธุรกิจที่บ้านนอกเวลางานปกติของคุณ มั่นคงเติบโตไม่หยุด คุณจะได้เรียนรู้การนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก บทเรียนสั้นๆ ซึ่งลอกแบบได้ง่ายๆ ใครๆก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อขยายธุรกิจของพวกเขาให้ใหญ่ขึ้น คุณจะรู้ว่าต้องพูดอะไรบ้าง พูดเมื่อไหร่ และรู้วิธีดึงดูดให้คนอื่นๆทำได้เช่นเดียวกับคุณ หมดความข้องใจ ไร้เล่ห์กลลวงใดๆ แค่คำอธิบายถึงเหตุผล ตรงประเด็น เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อเสริมความมั่นคงปลอดภัย พร้อมกับได้ยกฐานะทางการเงินของคุณให้ดีขึ้นอีกด้วย ท่านอาจจะถามว่าถ้าหนังสือชุดชีวิตเป็นของคุณมีประสิทธิภาพจริง แล้วจะมีคู่มือฝึกหัดทำธุรกิจเครือข่ายอีกทำไม เราได้รับคำขอจากเหล่านักสร้างเครือข่ายจำนวนมากจริงๆ ที่ต้องการแผนงานปฏิบัติ พวกเขามีความฝันร้อนระอุอยู่ในใจก็จริง แต่ยังขาดทักษะในการย่อยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นงานชิ้นเล็กๆ ขอให้ท่านแบ่งเวลาเล็กน้อย ร่วมฝึกหัดตามแผนงาน สู่วันเวลาอิสระอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง แล้วท่านจะประสบผลสำเร็จในการตลาดเครือข่าย ท่านจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ใด ๆ ก็ได้ ด้วยวินัยเล็กๆ เดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก และจงก้าวต่อไป ก้าวเล็กๆ ทีละก้าว ทีละก้าว
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม โปรดติดต่อสอบถามผู้ที่แนะนำให้ท่านรู้จักกับ Own Your Life by Don and Nancy Fiala หากท่านพบเจอคำศัพท์หรือวลีที่ท่านไม่คุ้นเคย ไม่เข้าใจ ท่านสามารถเข้าไปสอบทานความหมายได้ในภาคอภิธานศัพท์ Glossary of Terms ซึ่งจะอธิบายคำศัพท์ไว้อย่างย่อๆ ภายใต้บริบทการตลาดเครือข่าย หนังสือและตัวช่วยอื่นๆ เข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.iownmylife-th.info.